รู้ไหมคะว่าคำว่า Cowboy และการดวลปืนที่เป็นเหมือน culture ของความเป็นชาย ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยมีที่มามาจากอะไร วันนี้ Valor Tactical จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ Cowboy ที่เราคุ้นเคยกันในหนังฮอลลีวูดหรือภาพจำจากคนสวมกางเกงยีนสูบบุหรี่ใส่หมวกถือปืนขี่ม้า ถ้านึกไม่ออกก็ในหนังเรื่อง American Outlaw หรือ Django ใน Netflix ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ย จุดเริ่มต้นมีมาตั้งแต่ประมาณปีคศ หนึ่งแปดสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ คำว่า Cowboy มันมีที่มามาจากภาษาสเปนว่า vaqueros หมายถึงหนุ่มเลี้ยงวัวที่ทำหน้าที่ดูแลฝูงวัวจากบนหลังม้า ที่ชอบหมุนๆเหวี่ยงๆเชือกอะค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นของ Cowboy เนี่ยเริ่มจากการที่ชาวสเปนเริ่มอพยพมาลงหลักปักฐานที่เม็กซิโก และเริ่มนำวัวกับม้า มาทำฟาร์มในการดำเนินชีวิต ซึ่งในช่วงที่เพิ่งจะอพยพมาใหม่ๆ พื้นที่ตะวันตกถือเป็นพื้นที่ที่แร้นแค้น และขยายเขตแดนได้อย่างยากลำบาก เนื่องมาจากภูมิประเทศที่เป็นทะเลทราย และยังมีโจรผู้ร้ายกับชนพื้นเมือง รวมไปถึงชนชาติที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอีก ทำให้พื้นที่นี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนนั่นเองค่ะ และเป็นยุคที่กฎหมายในอเมริกา และเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง ทำให้ประชาชนต้องพกอาวุธปืนเพื่อป้องกันตนเอง และการดวลปืนเนี่ยก็ถือเป็นวิธียุติข้อพิพาทที่เกิดขึ้น ระหว่างคนสองคน เป็นเหตุให้เรามีภาพจำว่า Cowboy ชอบดวลปืน หรือว่า gun battle นั่นเองค่ะ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ในสมัยนั้นน่ะก็ยอมรับการดวลปืนได้ทั้งทางศีลธรรมและทางกฎหมาย เพราะเป็นการสมยอมระหว่างคนสองคน และเลือกที่จะใช้วิธีนี้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองอีกด้วย ดวลปืนจึงไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดในยุคสมัยนั้น ยกตัวอย่างคนดังหรือสิงห์ปืนไวในยุคสมัยนั้น เช่น Buffalo Bill สีสันแห่งวงการ Cowboy แล้วถ้าพูดถึงปืนที่ Cowboy ชอบใช้กัน ก็ได้แก่ ปืนลูกโม่ Colt Single Action Peacemaker หนึ่งแปดเจ็ดสาม ถ้าหากกล่าวผิดต้องขออภัยนะคะ ส่วนปืนยาวก็ได้แก่ปืนไรเฟิลคานเหวี่ยงวินเชสเตอร์โมเดล หนึ่งแปดเจ็ดสาม ซึ่งบรรจุกระสุนได้ถึง สิบห้า นัด แถมยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งพอนานๆไปเนี่ย วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในรูปแบบนี้ ก็ได้ขยายตัวไปตามพื้นที่ต่างๆ ในแถบตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา เช่น เท็กซัส แอริโซนา นิวเม็กซิโก ไปจนถึงอาร์เจนตินา ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า Cowboy เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการขยายพื้นที่ของอเมริกาเช่นกัน